เปลี่ยนนิสัยนี้ถ้าอยากสำเร็จ ให้ระวังสิ่งที่คุณเสพค่ะ เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเสพ จิตใต้สำนึกของคุณไม่แยกแยะ ทุกอย่างที่คุณคิดที่คุณเห็นที่คุณรู้สึกตาม มันจะถูกเก็บข้อมูลลงไปยังจิตใต้สำนึกทั้งหมด คือต้องบอกว่ามันคือการตลาดของเขาค่ะ เพราะครูเองก็เป็นเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งคือทุกครั้งที่ครูจะทำการตลาดหรือว่าทำ marketing เนี่ยครูก็ต้องไปขยี้ปัญหาของผู้คน คนส่วนใหญ่ชอบดูเรื่องลบๆ คนส่วนใหญ่ชอบดูเรื่องแรงๆ เมื่อไหร่ที่เราไปเสพข่าว แล้วมันเป็นข่าวบางอย่างที่มันมาสะดุดเรามาโดนเรา เราเคยเจอปัญหานั้น เราเคยเกิดเหตุการณ์นั้น มันเหมือนกับการที่เราเอาอดีตมาสร้างอนาคตอะค่ะ อดีตจริงๆแล้วอะมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ถูกปะถ้าคุณไม่ได้เก็บมาคิดซ้ำๆ เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็น key ที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าตกเป็นทาสการตลาด ในทุกๆเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นการดูข่าวสาร ดูหนังดูละครก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะ หรือแม้แต่ฟังเพลง เพลงเศร้าๆ เพลงที่ฟังแล้วเรารู้สึกซึ้งมากเลยอะมันโดนมากเลย มันเหมือนชีวิตฉันมากเลย คุณนึกออกปะ นั่นคือการที่คุณไปสะดุดอดีตของคุณ ว่าคุณเคยเจ็บปวดกับเรื่องนั้น แล้วคุณก็เก็บมาคิด เก็บมาซึ้ง เก็บมารู้สึกกับมัน แล้วมันก็กลายเป็นอนาคตของคุณ คุณอยากให้โลกของคุณเป็นแบบไหน จงดูสิ่งนั้น ใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต ที่เปลี่ยนไม่ได้สักที ลองไปเช็คชีวิตของคุณดูนะคะ ว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม แต่ถ้ากำลังเป็นอยู่ ก็ลองเอาวิธีที่ครูแนะนำวันนี้ไปปรับใช้ หรือใครที่มีความเห็นยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกับครูด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ